ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับ NEX Review นะครับ วันนี้เรามีของใหม่ล่าสุดเลยทีเดียวนะครับ มารีวิวให้ดูกันนะครับ วันนี้เรียกว่าแบบ เซอร์ไพรส์เลยนะครับ พอดีได้ไปโอกาสไปเยี่ยมกับทาง Logitech มานะครับ Thailand นะครับ ก็เรียกว่าได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็วันนี้ได้ของขวัญนะครับ มาฝากนะครับ มาตัวรีวิว 1 ตัวนะครับ เป็นตัวนี้ครับอยู่บนหน้าตักผมแล้วนะครับ ORION Spectrum นะครับ G810 นะครับ ตัวนี้นี่เรียกว่าเป็นรุ่นล่าสุดนะครับของ Logitech เลยทีเดียวนะครับตื่นเต้นอ่ะ คือแบบว่าตัวนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ยังไม่มีรีวิวที่ไหนเหมือนกันหาดูได้ยากพอสมควรนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับ G810 Orion เนี่ยเป็น Full Keyboard เลยทีเดียวนะครับ มาเต็มนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยใส่มาจัดเต็มแล้วก็ยังมีซอฟต์แวร์ของ Logitech ใส่มาให้อีกด้วยนะครับ แน่นอนตัวนี้ครับนี่ครับ Built-in ภาษาไทยมาให้นะครับ บน keyboard นะครับ หน้าปกอาจจะไม่เห็นว่ามันเป็นภาษาไทยนะครับ แต่ว่านี่ครับตรงมุมขวาล่าง เพราะฉะนั้นใครที่พิมพ์ไทยไม่เก่งนะครับ หา keyboard ที่มัน เรียกว่าเป็น gaming แล้วก็หาภาษาไทยไม่ได้เนี่ยตัวนี้เลยนะครับ โอเค มาว่ากันที่ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้จะแตกต่างกับตัวอื่นพอสมควรนะครับในตลาดบ้านเรานะครับ สวิตช์จะเป็น Romer G นะครับ เป็นเทคโนโลยีโดยเฉพาะของ Logitech อย่างเดียว เรามาพูดกันถึง Romer G นิดนึงนะครับ จากที่ไปค้นหาข้อมูลมานะครับ แล้วก็การการันตีจาก Logitech นะครับ Logitech เนี่ยเรารู้อยู่แล้วอย่างแรกเลยคือความทนทานนะ แล้วก็วัสดุนะครับ ตัว Romer G เนี่ยเขาผลิตมาเพื่อให้ทนต่อการกดนะครับ แล้วก็สัมผัสที่รวดเร็วขึ้น ในส่วนของสัมผัสเนี่ยความตื้นเนี่ยถ้าเราเคยกด Mechanical กัน Mechanical เนี่ยต้องกดลงไปประมาณระดับหนึ่งเลย ถึงจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันติดใช่ป่ะ แล้วก็เวลาที่เรากดสังเกตไหมถ้าเป็น blue หรือเป็น brown เนี่ยเราต้องใช้แรงกดพอสมควร แต่ถ้าเป็น red ก็จะกดสบายๆ แต่ก็ยังมีความหนืดของมันอยู่นะ แต่ตัว Romer G เนี่ยนะเขาเคลมว่ามันกดได้เร็วขึ้นกว่าเดิม 25% นะครับ 25%คือยังไง คือในขณะที่เราแค่กดลงไปแล้วเนี่ย คือมันก็ไปแล้วอ่ะ คือมันรันไปก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะดีอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ในส่วนของสวิตช์นะครับ ยังสามารถที่จะทนทานการกดได้มากกว่าสวิตช์ทั่วๆไปถึง 3 เท่านะครับ สวิตช์ทั่วๆไปในท้องตลาดจะกดได้ประมาณสัก 20-25 ล้านครั้งนะครับ ก็เราใช้กันสัก 3 ปีนะ3 ปี 4 ปีเนี่ยคือจะเริ่มเห็นอาการละ ถ้า keyboard ไม่ค่อยทนนะแต่พี่ว่า 3-4 ปีก็ทนแล้วนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยสามารถทนการกดได้ถึง 70 ล้านครั้งนะครับโห สุดยอดนะครับ ว่าแล้วเรามา unbox กันเลย คือเพิ่งได้มาอันนี้แบบว่ายังไม่ได้แกะที่ไหนเลยนะครับ อันนี้เป็นที่แรกนี่แกะสดเลย ผมขออนุญาตแล้วกัน โอเค ด้านในนะครับ เรียบหรูนะครับไม่มีรอยไม่มีลายอะไรเลยนะครับสี่ด้าน นะครับเรียบร้อยตัวกล่องนะครับก็เมื่อกี้ลืมให้ดูกันเนาะตัวกล่องโดยพื้นฐานเนี่ยเป็น นี่ครับด้านหลังจะมีบอกอยู่นะครับเป็นสวิตช์ Romer G นะครับทางนี้แล้วกันนะครับ 16.8 ล้านสีนะครับสามารถปรับได้อิสระนะครับแล้วก็สามารถปรับทีละปุ่มได้ลงรายละเอียดได้อีกแถมเขายังการันตีนะครับว่าสามารถที่จะ ปรับสีตามเกมได้โดยที่ memory เกมไว้ได้ถึง300เกมเลยทีเดียวใน keyboard นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเปลี่ยนเกมก็คือเปลี่ยนสีเลย <laughs> สุดยอดนะครับตรงนี้ก็จะมีในปุ่มของ Play Pause นะครับ Mute ในส่วนของ Music ต่างๆนั่นเองโอเคครับ ว่าแล้วเรามาดูกันที่ตัวกล่อง โอเค นี่เปิดออกมาแล้ว นะครับมาเป็น เรียบหรูครับสีดำสนิทนะครับตรงนี้เป็นคีย์ไทยนะครับแล้วก็ห่อด้วยพลาสติกใสนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่านะครับ ข้างล่างนี่เขาทำมาให้ง่ายต่อการ แกะนะครับ โอเคตรงนี้นี่คือ Romer G ไซส์ขนาดนี้ นะครับ โอ้โหแล้วที่เห็นข้างหลังเดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังนะครับ อันนี้เป็นสายนะครับตัวสายจะเป็นสายถัก นะครับ โอ้แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ถือว่า Amazing สำหรับผม นะครับหัวสวิตช์หัวเดียวคือดีมากโดยส่วนใหญ่แล้วหัวสวิตช์บ้านเราที่เป็น keyboard จะเป็น2หัว นะบางทีมันก็เปลืองพอร์ต USB อยู่แต่ว่าเวลาเราใส่หัวเดียวกันส่วนใหญ่ก็ไฟพอนะเพราะว่าพี่เวนแดงก็ใส่หัวเดียวเหมือนกัน นะครับ ยังไม่เคยเจอกรณีที่ใส่แบบ2อันต้องใส่2อันถึงจะไฟขึ้นนะไม่เจอเหมือนกันโอเค แกะกันมา โอเคมาดูที่ตัว keyboard กันนะครับเดี๋ยวแกะซีลกันเลย นะครับตัวซีลแน่นหนาครับเป็นพลาสติกหนาพอสมควรนะครับแล้วก็ บรรจุด้วยตัวเทป ปลอดภัยครับ ใครอยากที่จะแบบว่าเก็บถุงเก็บซองไว้นะครับเพื่อการใช้ครั้งต่อไปก็สามารถที่จะใช้ได้ โอเคและนี่คือ Romer G นะครับสวิตช์ สังเกตไหมครับเสียงไม่ดัง นะไม่ทำให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณแฟนจะต้องกลิ้วในการกดนะครับ Orion Spectrum นะครับตัวนี้ทำไมไม่ถึงชื่อ ORION Spectrum เดี๋ยวไปดูในเชิงของการเสียบใช้งานจริงดูนะครับอันนี้เรามาดูด้านหลังกันด้านหลังเรียบง่ายครับ เป็น keyboard ที่ออกมาเรียกว่าตามเทรนด์ของยุคนี้เลยนะครับเรียบง่ายครับด้านหลังจะมีเขียนว่า Logitech G810 นะครับแล้วก็เป็นชื่อรุ่นต่างๆนะครับตรงนี้เป็นลายสลักด้านข้าง สวยงามครับแล้วก็จุดเด่นของมันของด้านหลังที่ไม่เหมือนที่อื่นนะครับตรงนี้ครับ ขา ขาตรงนี้จะเป็นขาเตี้ยนะครับ ขาเตี้ยก่อน1ขั้นนะครับ ตรงนี้ นะครับ เห็นไหม โอเคนะครับ และสามารถที่จะ เพิ่มอีกระดับหนึ่งนะครับ ขึ้นมา เพื่อให้เป็นขาสูงได้ด้วย ปรับได้2ระดับ ก็สามารถที่จะเอามาใช้งานได้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไฟกันนะครับ ตัวปุ่มเป็น Full Mechanic Full คล้ายๆกับพวก Mechanical นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็น Romer G นะครับ การกดอย่างที่บอกเสียงไม่ดังมาก เดี๋ยวมาเสียบไฟกัน โอเค แค่เสียบ Connect นะครับ อันนี้คือยังไม่ลง driver นะครับ ไฟถือว่าสว่าง นะครับ แล้วก็สวิตช์ต่างๆ ชัดเจนนะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ ขออนุญาตซนดูหน่อย เดี๋ยวเราไปลองกันในเชิงเวอร์ชันซอฟต์แวร์นะครับ ว่าตัว keyboard ที่เป็น RGB ตัวนี้นะครับ จะสามารถ ทำอะไรได้บ้างนะครับเอาละครับ และนี่ก็คือ Logitech Orion G810 นั่นเองนะครับ ในเวอร์ชั่นแบบ RGB สวยงามไหมครับ อันนี้เบื้องต้นเซตไฟให้เป็นเวอร์ชั่นที่แตกต่างออกจาก RGB ทั่วไป RGB ทั่วไปจะมีซ้ายขวาขึ้นลงใช่ไหมนี่เขามาแปลกเขามาจากตรงกลางเหมือนดาวหาง ORION นะครับปึ๊บเรื่องออกไปข้างนอก นะครับสวยงามครับสวยงาม ตัว สวิตช์นะครับที่บอกนะ ตอนที่แอบ test มาบ้างเมื่อกี้ตอนที่คัดไปนะครับ ก็เป็น Romer G ที่ให้อารมณ์แบบ Red Switch นะครับ เสียงไม่ดังมากนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องเสียงกวนใจ จุดเด่นของมันเลย ที่เจออย่างหนึ่ง ถ้าเราต้องใช้ในการกดหรือเล่นเกมเร็วๆนะครับ อย่างเช่น FIFA หรือว่าเกมที่ต้องใช้ action สูงๆ หรือว่าเกมที่เป็นประเภทแบบ Fighting นะ คือมันเด้งมือเร็วกว่า Mechanical มันเด้งขึ้นมือเร็วกว่า Mechanical นะ แล้วก็จริงๆนะครับ คือลองเล่นเนี่ยสัมผัสได้เลยพอจังหวะที่กดขึ้นลงซ้ายขวาเนี่ยยิงเล่นเคาน์เตอร์หรืออะไรพวกเนี้ย คือ โอเคเรื่องเสียงเนี่ยอาจจะสู้พวก Blue Switch ไม่ได้หรอกนะครับ แต่ว่าถ้าเรามองเรื่องการใช้งานจริงๆของมัน นะครับ การที่สวิตช์มันเด้งขึ้นติดมือมาแบบที่เราไม่รู้สึกว่ามันมีช่องว่างเลยเนี่ย มันทำให้เรากดได้รัวขึ้น นะ ถ้าเราเล่นเกมประเภทแอคชั่นเกมฟุตบอลอย่างเงี้ยที่ต้องเลี้ยงหลบขึ้นลงซ้ายขวาเร็วๆเนี่ย พี่ว่ามีผลชัดเจนแน่นอนนะครับ รับรองว่าเห็นผลเลยนะครับ นี่คือจุดเด่นมากๆเลยของตัวสวิตช์ Romer นะครับ นอกจากความทนทานนะครับ และแน่นอนครับ 70 ล้านครั้งกดไปเนี่ย 5 ปียังกดไม่ถึงเลยมั้งนะเดี๋ยวการให้ไฟการให้แสงต่างๆ ก็ถือว่า แรงพอสมควรนะครับ โอเค มาดูกันในส่วนของซอฟต์แวร์บ้างนะครับ ตรงนี้นี่จะมีซอฟต์แวร์แสดงแบบเรียลไทม์อยู่ด้านหน้านะครับ ว่าตัว keyboard ใช้โหมดเวอร์ชันอะไรอยู่นะสำหรับใครที่ไม่สะดวกมองหรือว่ามองเวลากัน อันนี้เป็น Color Wave นะครับ ถ้าเราสามารถที่จะปรับเป็น Beat ก็คือมันก็จะเรือง สีเดิม อันนี้แบบ Star Effect นะครับ มันก็จะ ค่อยๆวาวเหมือนดวงดาวบนท้องฟ้านะครับ ตามชื่อของ keyboard ORION นะครับ สามารถที่จะเลือกเซตสีที่ตัวเองชอบได้นะ หรือว่าจะเซตเป็น multicolor ให้มันลอยไปลอยมานะครับ สวยงามครับ ตรง G switch นะครับ ตรงเนี้ยก็จะเปลี่ยนสีตามกับ keyboard เช่นเดียวกันทำให้ด้วยความที่มันเป็น keyboard ที่เรียบๆนะครับ ก็เรียกว่ามีจุดเด่นตัวตรงหนึ่งเหมือนพวกรถสปอร์ตหรูๆนะสวยงามทีเดียว นะครับ อันนี้เป็น Color Wave นะครับ ก็จะสวิตช์สีไปเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนจากเขียวเป็นฟ้านะครับเนี่ยครับ จากฟ้าเป็นน้ำเงินนะครับ เปลี่ยนไปเป็นม่วงนะครับ เป็นชมพูเป็นแดงนะครับ ฟังก์ชันมาเต็มครับผม นะครับ อันนี้ Color Wave ก็เราสามารถเลือกได้นะครับ อันนี้เป็นแบบเลื่อนซ้ายไปทางซ้ายเห็นไหม ซ้ายซ้ายอย่างเดียว นะครับ จะเลื่อนไปซ้ายไปขวาได้นะครับ สามารถที่จะเลื่อนให้มันเร็วขึ้นได้อีกนะ อย่างเงี้ยปึ๊บไป เนี่ยเร็วปิดเลยเห็นไหม เท่ไหมฟึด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 มาแบบร็อกเลย หรือถ้าอยากให้แบบช้าๆก็เลื่อนเอา นี่ก็คือช้าไปเลยนะครับ แทบจะหยุดเลยก็มี นี่ช้าสุดเลย นะครับ สวยงามครับ อ่ะเลื่อนเร็วไว้จะได้เห็นกันเด่นๆนะครับ ใครอยากได้แบบร็อกๆ เพราะว่าคนอยากเล่น RGB ใหม่ๆ ก็คงจะชอบแนวนี้นะ เพราะว่ามันฟุ้งฟิ้งลูกตาดีนะครับ พอมีภาษาไทยยิ่งทำให้ไฟมันยิ่งดูเด่นชัดเจนเลยนะครับ พิมพ์ง่ายครับ วันนี้นะครับก็เรียกว่าในส่วนของซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวอุปกรณ์เนี่ยถือว่าน่าสนใจแล้วก็ happy กันเลยนะครับ ในราคาระดับนี้นะครับ ถือว่าเป็นเรียกว่าตัว top นะของ Logitech เลยนะครับ วัสดุความทนทานแน่นอนว่า Logitech ก็อยู่กับบ้านเรามาหลายสิบปีนะครับถือว่าเป็นแบรนด์แรกๆเลยนะครับเรื่องความทนทานเรื่องอะไรก็น่าเชื่อถือได้ครับ ตัวซอฟต์แวร์ทำออกมาได้น่าประทับใจ ปรับแต่งได้มากมายเลยทีเดียวนะครับ ยังมีฟังก์ชันด้านล่างอีกนะครับ แล้วก็เป็น Logitech Software นะครับ สามารถที่จะใช้รวมได้นะครับ ที่จะมีกล้องนะครับ มี ทั้ง keyboard นะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนสวิตช์กันได้ถ้าเราใช้เซตของ Logitech ไม่ว่าจะเป็นหูฟังเป็นอะไรทำให้ง่ายต่อการปรับแต่งนะครับ 300 เกมนะครับ สามารถที่จะเมมสีไว้ได้นะครับ นี่เป็นลูกเล่นสุดยอดอีกอันหนึ่งนะครับ เราเล่น Counter Strike เราจะตั้งไฟไว้แค่ปุ่มวิ่ง ปุ่มเดิน เราเล่น MOBA เราจะตั้ง skill ไว้ในส่วนของ 4 ปุ่มต่างๆนะครับ หรือว่าเราจะตั้งตรงเนี้ย เวลาเราคิดเลขทำงานทำ Word เนี่ย เราอยากได้ไฟแค่ส่วนของตัวเลขกับส่วนของการคิดเงินนะครับ เราก็ใช้ได้นะ เพราะฉะนั้นนอกจากเอามาที่จะใช้ทั่วๆไปแล้วใช้ Photoshop นะครับ สามารถที่จะตั้ง macro ปุ่มต่างๆ เป็นคีย์ลัด หรือว่าตั้งไฟเฉพาะปุ่มสำหรับการที่จะเอาไว้เป็นสั่งตัดต่อสั่งเพิ่มอะไรต่างๆ ได้ ครบครันครับวันนี้นะครับกับ Logitech นะครับ G810 ครับ ORION Spectrum นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง Logitech Thailand นะครับที่ส่งรีวิวตัวในส่วนของตัวนี้นะครับ ตัวล่าสุดเลยนะครับ มาให้กับทาง NEX Review ของเรานะครับ วันนี้ครับนอกจากจะได้ประสบการณ์ดีๆ จากตัว keyboard แล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปหาซื้อกันได้ครับ ในห้าง IT ชั้นนำนะครับ แล้วก็ห้างทั่วๆไปครับผมวันนี้ทางพี่แวนแดงนะครับ แล้วก็ NEX Studio นะครับรวมถึงทีมงานทุกคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแค่นี้ครับ วันนี้ยังไงนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าไปเจอของดีแล้วจะรีบเอามาบอกต่อครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ yeah.